โยทุกคนตอนนี้ช่อง Silserker มีเสื้อแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย เย้เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker นะครับ และวันนี้เราอยู่กับเกม Ro Slayer นั่นเอง ในวันนี้มีอสูรอัปเดตมาใหม่ คืออสูรความฝัน หรือวิชาเลือดอสูรความฝันนั่นเอง ก็นี่จะเป็นตัวละครของน้องอิงนะครับ เขาได้เอาตัวละครมาให้พี่ยืมใช้ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะอ่านอัปเดตให้พวกเราฟังก่อน ก็อัปเดตแรกนะครับ เขาจะมีเขาจะมีการเพิ่มวิชาเลือดอสูรความฝันนี้ขึ้นมา อย่างที่สองก็คือ เขาจะทำให้อสูรทุกตน regen เอช พี เร็วขึ้น เดี๋ยวพี่จะเอามาเทียบกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเร็วขนาดไหน ทุกคนดูที่แถบ regen เลือดนะครับ ดูการ regen เลือดของเผ่าอสูร เห็นไหม การ regen เลือดก็จะเร็วขึ้นนิดนึง เดี๋ยวพี่จะลองเอามาเทียบกับนักล่าอสูรดูนะครับ ว่ามันเร็วขึ้นขนาดไหน เออ แต่พี่ว่ามันเร็วขึ้นเยอะเลยเนี่ย นี่นี่เห็นไหมแค่ยืนเฉยๆเลือดขึ้นปี๊ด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 โอเค เราจะมารีวิว skill แต่ละ skill ของเขากัน อย่างแรก ก็คือ ถ้าหลับ ถ้าตัว X นะ เดี๋ยวพี่เปิด list skill ก่อน ถ้าอ่านตามชื่อ skill ถ้าตัว X คือ Dream Pulse ปล่อยคลื่นคลื่นหลับเอาไว้ <laughs> คลื่นหลับ อันที่สองคือ ดูดกลืนความฝัน ท่าที่สามคือ ท่าที่สามมันเหมือนกับ regeneration น่ะ มันแบบมันเหมือนการฟื้นตัว พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ต้องลองใช้ดูก่อน ท่าแรกนะครับเป็นท่าตัว X ยิงไปด้านหน้า cooldown สิบสอง วินาที ใช้แล้วศัตรูจะหลับ ขยับไม่ได้ตีไม่ได้ แต่แต่แต่ monster ตีกลับมาได้นะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน คือถ้าเรายืนไปข้างหน้า มอนก็หลับ แต่ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้ มันตี ไม่รู้คืออะไร <laughs> ละเมอเหรอ โอเค ต่อไปเป็นท่าตัว C ท่าตัว C มี cooldown สิบสอง วินาทีเหมือนกัน ใช้แล้วก็จะหลับรอบตัว ก็เหมือนกับท่าตัว X อะ cooldown เท่ากันเลย สิบสอง วิ แต่ใช้แล้วก็จะหลับ เออ หลับ หลับทำอะไรไม่ได้อะ
นานี้
เอ้ย เดี๋ยวพี่ขอลองหน่อยได้ไหมว่า ตอนนี้พี่หลับ ตอนนี้ทุกคนหลับ พี่ตีฟรีแล้วพวกเราตื่นไหม ตื่นไหม ไม่ตื่น
ไม่ไม่ตื่นพี่ไม่ตื่นจนกว่าจะหมดเวลาพี่เออลืมบอกพี่ skill ทุก skill ตีทะลุเกาะเลยพี่การปุ๊บติดเหมือนเดิมพี่
โอ้ยจริงไหมเนี่ยไหนลองกันดิ กัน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 
พี่
กดกันใช่ไหม ปาก เอ้ย กดกันทำให้กันหลับไปได้นะครับ ก็ พี่ว่าอสูรหลับถ้าฟาร์ม strength มาดีๆไอตัวนี้ strength strength น้อยมากเลยแหละ เราสามารถหลับตีฟรี สามที แล้วก็หลับตีฟรีสามที
ใช้เหตุผลไม่ได้พี่พุทธ
อ่าตี ตี ตีพี่ไหมเกินครึ่งหลอดหน่อย เดี๋ยวพี่จะลอง
โอเค
ใช้ท่ากลืนความฝัน
ไม่ตามคำขอ
อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวพี่จะลองใช้ท่ากลืนความฝันนะ พี่รู้แล้ว ตัววีมันคือฮิวตัวเอง
อืมมันฮิวทีมด้วยหรือเปล่าพี่ชิน
เออ เข้าตีมาสักคนสิ โอเค
โอเค
อ่ะพี่ยิงพุทธก่อนนะไม่รู้ต้องหลับไม่รู้
เห็นชัดๆเลยเอาแบบเลือด
ไม่รู้ว่าต้องหลับก่อนหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่ sleep ก่อน
เออใจเย็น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 
จึก
โอเค
แล้วก็ regen regen <laughs> ได้แค่พี่เองแฮะ
เย่
เอาไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับทีมด้วย
ใช่ ไม่ใช่สำหรับทีมไม่ฮิลตี้นะครับ ฮิลแค่ตัวเอง แล้วทีนี้ พี่จะให้ดูที่ว่า มันจะเป็นว่าต้องหลับก่อนหรือเปล่า หรือว่าไม่จำเป็นต้องหลับมากดฮิลได้ แต่ cooldown ถือว่าเยอะพอสมควรเลย cooldown แบบร้อยกว่าวิเลยอะ พี่คิดว่า
หลายนาที
มันน่าจะฮิลตัวเองได้เลยนะ เออ นี่อาจจะเป็นนี่อาจจะเป็นคลาสแรกที่แบบฮิลตัวเองได้
ไอ้ผม
อืมจริง
อืม เดี๋ยวพี่ลองกดฮิลแบบไม่มีใครหลับดู ถ้าขึ้นแสดงว่าไม่เกี่ยวกัน กดแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่มีใครหลับนะ กด each เอ้ย ก็ยังฮิลเหมือนกัน แสดงว่า เอ่อ เราฮิลเมื่อไหร่ก็ได้ เยี่ยมเลย สรุปนะครับ ปีศาจความฝัน เอ้ย อสูรความฝันนี้ วิชาเลือดอสูรความฝันนี้ เป็นวิชาเลือดอสูรที่เหมาะกับการ พี พี นะครับ เพราะว่าถ้าเราไป sleep ใส่มอน มอนก็ตีกลับมาได้ คือแม้กระทั่งว่าเพื่อนช่วยตี มันก็ยังกลับไปตีเพื่อนได้ แต่ถ้าเกิดใช้กับผู้เล่นผู้เล่นตีกลับไม่ได้ แล้วก็มีท่าฮิวเลือด พี่ว่ามันเหมาะกับการ พี พี เกือบจะล้วนๆเลย โดยพี่แนะนำ combo ให้ดู พูดมาพี่ใกล้ๆหน่อย combo ก็คือการที่เราจะจับเขาได้เป็นอย่างแรก เปิดด้วย skill ตัว C ก็ดีนะครับ เพราะว่าตัว C เป็นท่าที่กว้าง แล้วเราจะได้ตีฟรีอีกสามทีเดี๋ยวนะ ตัว C หนึ่ง สอง สาม แล้วตัว X ต่อ เพราะว่าตัว X มันเป็นท่าโดนยาก แล้วก็ตีอีกสาม แล้วก็หาจังหวะใหม่
ว้าว
เพราะว่าถ้าตัว X เป็นท่าที่โดนยากนะ มันเป็นท่าที่แคบ ฉะนั้นถ้าเราเปิดกับตัว C เขาหลับ เขาก็จะโดนท่าต่อไปโดยที่เขาหลบไม่ได้เลยนั่นเองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม X หนึ่ง สอง สาม พี่ว่าได้มากสุดก็สาม สามมันก็สี่ เออ
พี่ชิน
คอมโบก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ตัวนี้ strength มันน้อยมากนะ มันเวลแค่ยี่สิบเอ็ดเอง ตรงนี้อาจจะตีแรงกว่านี้แล้วก็ได้ ว่า
ผมมีความคิดของผมคือไอเนี่ยมันเหมาะไปสาย support มากกว่าเพราะว่าถ้าสมมติแบบใช้ sleep ใส่อะแล้วทุกคนลุมตีอะน่าจะแรงนะ
อืม เออว่ะ แต่ว่ามันได้เฉพาะเวลาแบบล่าค่าหัวไง
ถ้าสมมุติมาเป็นทีมอ่ะอันนี้เป็นฝ่าย support ปล่อย skill เสร็จปุ๊บทุกคนรุมตี
เอางี้เดี๋ยว เออ ใช่ พุทธมาตรงนี้มา ก็ตัวนี้พุทธให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นสาย support ได้ เช่น สมมติเดี๋ยวอิงช่วยพี่ตีธรรมดาด้วยนะ แต่ไม่ต้องออก skill เยอะ ถ้าพี่เปิดด้วยตัว ถ้าพี่เห็นพี่เปิดด้วย skill ตัว C แล้วพุทธหลับอิงตีเลยนะ พุทธน่าจะไม่ตื่น สาม สอง หนึ่ง แล้วก็หลับ เออ ก็ประมาณนี้แหละ เอาตายเลยอ่ะ
ก็ก็ไม่ตื่นจริงๆไงไม่ตื่นเลยกลับโลกเก่าเลย
อืม
ไม่ตื่น
วิชาเลือดอสูรใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปวิชาเลือดอสูรนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย